ทองแล้วรอบนี้ไม่ทองไม่ได้ ทองแล้วครับทองแล้วครั้
มาแล
บไม่เปลือง
ว
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MellowMae อีกครั้งนะครับและวันนี้กลับมาอยู่กับเกม Genshin Impact ของเรานั่นเอง วันนี้คงไม่ต้องสืบนะครับว่าเรามาทำอะไรเรามีนัดหมายกันที่ สะพานแห่งนี้เพราะว่าเราจะมาเปิด Kazuha กันนั่นเอง แต่คลิปนี้บอกเลยว่าผมไม่ได้โดดเดี่ยวนะครับมีเพื่อนๆตามมาเชียร์ด้วยอยู่ในสายกันหมดแล้วสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
พร้อมครับพร้อมลุยพร้อมลุยครับ
สวัสดีครับ
มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
เมคาเมคาหลบหลีกห่านป่าร่ำร้อง
<laughs> อย่าให้
อืม
MellowMae ต้องร่ำร้องก็พอครับ
เฮ้ยใช้สูตรพี่แล้วมันต้องมาดิครับคิริโตะเรียกร้องหายูจีโอจะตาย
<laughs> ที่เรามาที่สะพานตรงนี้เพราะเป็นสะพานที่เป่ยโตเขาเจอกับ Kazuha ใน PV นะครับ เราก็เลยว่าเอ๊ะถ้าจะเอาเป่ยโตมาเรียกมันดูไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เราเอาเลยเสี่ยวมาเรียก ที่เป็นคู่จิ้นกับ Kazuha นะครับ และเป็นธาตุลมเหมือนกันด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันเลยดีกว่า ว่าวันนี้เตรียมเพชรมาทั้งหมดถึง 22,000 เพชร กับอีก15โรกันเลยทีเดียว แต่ยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะครับ ในร้านค้ายังมีอีก4โลหรือ5โลนะผมยังไม่ได้แลก เพราะฉะนั้นถ้าแลกเนี่ยโหวันนี้ไปไกลถึงประมาณเท่าไหร่นะเมื่อกี้พี่แบงค์คำนวณให้อยู่ประมาณเกือบ160โลเลยทีเดียว จัดเต็มไปจัดทั้งตัวทั้งอาวุธเลย
ถ้าตรงนี้ ถ้าตรงนี้ก็160
เดี๋ยวเราจัดทั้งตัวทั้งอาวุธเลย ได้แน่นอนคนดวงดี เราไปเริ่มที่อะไรกันก่อนดีจะไปเริ่มที่ตัวหรืออาวุธดี
ได้แน่นอน ห้าดาว
เฮ้ยอันไหนใช่ไหม
ตัวดิครับ
เดี๋ยวดูก่อนนะ
ยังไงก็ต้องตัว
ห้าดาวเนี่ยได้อยู่
นี
ก่อน
แล้วครับ
่เดี๋ยวให้ดูตู้ตัว
<chuckles>
ตู้นี้คือรอบนี้คือหลุดเลทได้หมดจะได้ก็อะไรก็ไม่รู้นะเพราะเพิ่งออกอูล่าไปเลย เพิ่งมีแค่3โลเท่านั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับดูหน้าตาหล่อเหลาขนาดนี้ถ้าไม่อยู่ในตี้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว มาเริ่มกันที่10โลแรกก่อนดีกว่าชิมลางชิมลาง
ชิมเลย
ม่วงไปก่อนของน้ำจิ้มอย่างนี้ไม่ต้องไปดูครับโรซาเรียยังไม่เต็มยังไม่เต็ม คือหลุดเลทได้ไหมได้นะถ้าเป็นดีลุกเนี่ยรับได้แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย ไม่ค่อย happy เท่าไหร่โอ้ย20 ไปแล้วโอ้โห
อืม
23หรือ22
23ครับไลออนรอเฉยๆอย่างนี้เลย ไปต่อไปต่ออันนี้เป็นโลที่33 23ถึง33ละ เฮ้ย ยังไม่มาอีกท่านผู้ชม
เฮ้ย
เบนเน็ต
เหมือนจะทองนะเหมือนจะทอง
แค่เหมือนจะ
สู้อะไรเขาได้
เฮ้ยใจเย็น
ไม่ใช่ดวงพี่ปอมนะครับ
<laughs> ของพี่ปอเขาก็ดวงดีเกินไป
เอ้ยผมแค่หลุด rate เป็นดีลุกเอง
ไอดี
ดีลุกผมก็แค่C5แล้วเอง
เอ้ยไงโดนขิงไปอีกกลางวิดีโออย่างงี้จัดไปเลยดีกว่า43มาไหมทองไหม เฮ้ยยัง
เฮ้ย
โอ้โหไม่ได้อาวุธใหม่ๆเลยอะ อย่างหงอย กลิ่น
จะไปได้ได้ไงมันคนละตู้
ไม่ค่อยดีละเปลี่ยนเอาพี่เบยโตมาล่อบ้างดีกว่า พี่เบยโตเขาต้องยืนฝั่งไหนอ่ะเขาต้องยืนฝั่งนี้ปะ
เฮ้ยใจโลเล เฮ้ย
นี่ยืน
ใจโลเลอะ
เอ้ยเวโรเลยืนมอง Kazuha
ใจโลเลอะใจโลเล
ยืนมอง Kazuha กำลังเดินมา ไปต่อครับที่โลที่53
จากประสบการณ์แล้วเปิดตามทีวีเอ้ยเอ้ย
จะมา โอ้ ย ทำไมโรซาเลียมาบ่อยจัง
มีให้ตื่น มีให้ตื่นเต้น
ขอ63ไปได้ไหมประหยัดประหยัดหน่อยได้ไปต่อตัวอาวุธพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมพร้อมหลอกก่อนใจเย็นๆมันนึกว่าเราไปแล้วมันนึกว่าเราไปแล้วมันนึกว่าเราไปแล้วอันเนี้ยมันออกตัวเกลือละอันเนี้ยทองชัวร์
เฮ้ยมีหลอก หลอกเกมหลอกเกมหรือหลอกตัวเอง
หลอกเกมหลอกเกม หลอกเกมหรือหลอกตัวเองไอ้สัส
น่าจะหลอกตัวเอง
<laughs> ไอ้เวน เท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมนับเลย
60
63
63เอ้ยงั้น73ทอง สองทองแล้วรอบนี้ไม่ทองไม่ได้ ทองแล้วครับทองแล้วคร้ับไม่เปลืองไม่เปลือง
มาแล ว
คาซึคาซึคาซึ
คาซึฮะหรือ ไม่เอาคาซึลุคาซึชิไม่เอานะเอ้ยยัง
คาซึฮะ
ตื่นเต้นวะ เฮ้ย
รอดูฉากดำครับ
เท่าไหร่นะ68 นะ
อยากเห็นฉากดำครับ
69เอ้ยตกใจเหี้ยเป็นเน็ต
โอ้ อย่างลุ้น
ไอ้เชี่ยเป็นเน็ต
อย่างลุ้น
70ยืนมอง Kazuha กำลังเดินมา
ใจโลเล
ไม่เอาคาซึลุคาซึชิไม่เอานะ
คาซึฮะ
ไม่เอานะ ไอ้เหี้ยคาซึชิโอ้ แม่ง
ไอ้เหี้ยโลลี่ตลอดี้กาล
ไอ้เห ย คาซึชิไอ้เวน โอ้โห
ตีอะไรล่ะครับ
คาซึชิช้
โอ
ิ
ยคาซึชิ 4-2 แล้ว เชยไอ้เวน
ตอนรับเข้าสู่แก๊งโลลีครับ
จริงๆอ่ะต้องบอกว่า ID ผมเนี่ยถ้าเพื่อนๆหรือเนี่ยพี่ๆที่เล่นด้วยกันจะรู้เลยว่าตัวเนี่ยแทบไม่หลุด rate เลย เพราะฉะนั้นไอ้พวก5ตัวหลักเนี่ยซีน้อยมากแทบไม่หลุด rate เลยแต่ล่าสุดที่หลุดเป็นชิชิและก็ตามมาเป็นชิชิอีกตัวอีก โอ้โห
มันเป็นไอ้นี่ เขาเรียกว่ามันเป็นอาถรรพ์
เนี่ยไม่มั่นใจในคิริโตะอะ
เจ็บ เจ็บ เจ็บบอก
เออ
Welcome to Loli World
เลยเจ็บ เผ
ใจโลเลื่
อแถมเปล่าเผื่อแถม
อ่ะ
นี่ไหนตรงนี้ ตรงนี้ฉีฉีแต่ละคนซีเท่าไหร่กันแล้วครับ
C2 แล้วครั
สองไปก่อนแล้วครับ
บ โอ
เดี๋ยวนะนี่เรา
้
สามครับ
C2 ทุกคนนะพูดเลย
ใช่
โอ้
C สามผม
นี่ผมก็ C2
C สามป่ะ
เจ็บ
เฮ้ยมอสยังเป็นหัวหน้าแก๊งอยู่
<laughs>
ผมเป็น G สามครับ
บอกเลยว่าจริงๆ Kazuha เนี่ยอวยครึ่งไม่อวยครึ่งนะ ยังไม่รู้ด้วยว่าเก่งขนาดไหน ถ้างั้นเดี๋ยวเพื่อเป็นความตื่นเต้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปกดตู้อาวุธก่อน ถ้าได้อาวุธเนี่ย
อืม
เจอกัน Kazuha แน่นอนต้องมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเอา
คาซึฮะ
มันจะมาให้เราไหม
ตอนนี้ Kazuha เลเวล1ได้อัตราคีแค่39เองแรงคี96
เฮ้ยไม่น้อย
แต่ชำนาญธาตุ702
เฮ้ย700
700โอ้โหเยอะจัด
อันนี้คือใส่แฟกให้ครบหมดละ
เดี๋ยวเราไปต่อ เอ้ยเหมือนกัน
อาวุธไม่มี ยังไม่ได้ใส่อาวุธ
นี่ไงเดี๋ยว
อาวุธนี่ก็หนักอยู่แล้วเนี่ย
อาวุธกำลังจะมีนะครับ
อาวุธไม่มีด้วย
เดี๋ยวอาวุธจะเปิดโชว์เพื่อนๆเลย
เราเกลืออาวุธ ไป
<laughs> เดี๋ยวจะเปิดอาวุธโชว์เพื่อนๆเลย
เอ้ยอาวุธนี้เอาไว้ buff เสี่ยวเนี่ยคือคู่นี้คือเขาเกิดมาให้กันตั้งแต่ SAO จนมา Genshin Impact
ใช่แต่ตอนเนี้ยไม่มาไง Kazuha ไม่มาไง
buff อาวุธ buff อาวุธ เดี๋ยวนี้ buff อาวุธ5ดาวอันนี้คือพอได้เก็บ sigil ครบ จะทำให้พุ่งโจมตีแรงขึ้น 16%แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก 20%เสี่ยวเห็นเสี่ยวยิ้ม
คือจะบอกว่าไม่มีไม่ได้แล้วใช่ไหม แลกทีเดียวแม่งเลย 82เลย
คือใครสายอวยเสี่ยวก็มีไว้ก็ดีติดทีมไว้ให้ก็ดี
นี่ แลกมา
และได้ Kazuha มาช่วยรีเอเนจีให้เสี่ยวอีก
นี่สรรพคุณของดาบ
ส่องลมด้วย
คือตอนนี้
อืมสองลม
บอกถึงสรรพคุณดาบไปแล้วความเข้ากันแล้ว
ตอนนี้ น้องพี่นี่จะเป็นลมแล้วเนี่ย
แต่ใช่จะเป็นลมแล้วแล้วถ้าอาวุธไม่มาอีกเนี่ยชักแน่นอน แต่พร้อม
เลิก
มา ยื้อคนดูไว้พักใหญ่ละเรามาต่อกันที่ตู้อาวุธเลย
ประมาณหนึ่งเดือนครับ หนึ่งเดือนนะในการสะสม
นี่ หนึ่งเดือนที่ผมเก็บเพชรและเติมเข้าไปอีกโอ้โหมา
หาอาวุธใส่ไม่ได้อ่ะ
รอนะครับนี่เดี๋ยวจะเอาอาวุธมาก่อน แล้วถ้าอาวุธมาเจอกัน Kazuha แน่นอนเพราะฉะนั้นไปเลย ลุยไปก่อนรอบที่10 13ทองเลยไหมโอ้โหไม่ต้องรีบ
เอ้ยแล้วทำไมมันเลขเดิมเลยวะ13อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
เออว่ะ <laughs> เฮ้ยได้ธนูใหม่ก่อน อาลี่ฮันเตอร์ เดี๋ยวดูซิ จะได้ของใหม่ๆเยอะไหมเนี่ย ของธนูสีดาวนี่มีอะไรดีบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยอาลี่แฟลช
เฮ้ย
เฮ้ยถ้า
ธนูก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่
ทอง ทองเวทก็เอาดาบเมื่อกี้ไปใช้แทนได้เนี่ยชำนาญธาตุ
อืม
ไม่เอา
แต่ไอรอนสติงชำนาญธาตุเยอะกว่านะ
อ๋อ
อ่ะใช่ใช่
งั้นไปต่อ
แต่อันนั้นต้องไปคราฟเอา
ครับ อืม
ที่โลที่20กดไปโดนหลุดเมาส์กระเด็น
เฮ้ย
หลอก
เอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้ามไปไม่เอา
หลอกกันขนาด
ไม่หลุดเลทก็หลุด
เอ้ยดากอนเบน
ล่าง
มาตั้งแต่ผัดแรกยันแผัดนี้เลย
ไม่หลุดเลทก็หลุด
ไปต่อครับไปแล้ว30เท่าไหร่ไม่รู้ชักแม่งแล้วทองมาเร็วทองมาเร็วทองมาเร็วทองมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยฉีฉีมาแล้ว
ทองมาแล้ว ไม่ใช่ดูตัวอาวุธ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตัวอาวุธ
มาครับ
มาเฮ้ยบาบาร่าอาวุธมาเร็วอาวุธมาเร็ว
ควินล่า
เฮ้ยขอร้อง
เฮ้ยล้างคำสาป
ขอร้องขอร้องขอร้อง เฮ้ยตื่นเต้นโอ้ย
29
ทำไมมันไกลจังวะ
เจ็ ดต้องงี้ดิครับโอ้โห
เออ
Kazuha ต้องมาต่อแล้ว
นี่ Kazuha ต้องมาแน่นอนครับบัตรจับมือ Kazuha ต้องถึง เรียบร้อยนะครับ Freedom Swan
เฮ้ย
ไม่ต้องฟังคนอื่น
สวยสวย
ไม่ต้องฟังคนอื่นอธิบายสรรพคุณแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เรามีแล้วนี่
เออ ขิงกลาง
มีดาบแล้วมีตัวถือให้หรือยัง
สวยนะคะ นี่นะครับเราได้ดาบแล้วเราไม่ต้องคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไปต่อตู้ตัวกันทันทีครับ มา
เฮ้ย60 โลมีลุ้นว่า
โอ้โหย
ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
มีลุ้นจะมาหรือไม่มา
ได้อยู่นะไปเลยครับไปแล้วไป
จะมาเร็วหรือไม่มา
ทองเลยไหมทองเลยไหม ไม่รอแล้วครับ skip
เก็บแบบร้อนร้อนร้อน
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโนเอลโนเอล
บักตูโนเอลเฉย มาไง ไม่ได้นัดกันไว้ ไปทองทองทองเลยเฮ้ยทองทองทองเฮ้ยเฮ้ยโคตรเร็วเฮ้ยสุด
เฮ้ย
ห่านป่าร่ำร้อง
ยอด เฮ้ยสุดยอด
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
แล้วครับ
สุดยอดโอ้โห
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่หลุดแล้วพี่
โอ้โห
อ๋อ
ป๊อป
กดรัวเลยครับ Kazuha ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมันครบเลยเว้ย
สุดยอดไปเลยครับ
เหรียญเหลืออีก
โอ้โหไม่เคยทำให้ใครผิดหวังจริงๆนะครับ ไม่เสียชื่อช่อง MellowMae จริงๆตัวครบอาวุธครบ
ตีบัตร
ขอขอต้อนรับเข้าสู่ ID พรีเมียม
นี่
เฮ้ย C1ว่า C1ทำอะไรได้วะดูดิ
เอ้ย อวดโมเดลให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับนี่
เฮ้ยไม่กดออกไปก่อนดิกดออกไปแล้วก็ไปใส่ดาบด้วย
เออมันแน่นอนอยู่แล้วคนมีตัวมีดาบอะครับมันก็ต้องโชว์นิดนึง ไปหลบไปเลยเบยโตนายไม่ถูกเลือกแล้ว
เฮ้ย
ล่างล่างสุด
เฮ้ยนึกว่าทราเวลเลอร์
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ถึงจะเป็นเรื่องจริงแต่ก็
เฮ้ยดาบอะไร
อุบไว้ก่อน
เฮ้ยด่าน
เนี่ย
นี่
นี้ใส่ไม่ได้
Freedom Swan
แต่ไม่เข้าเลยนะ
แต่ก็ถามว่าใช่ไหมก็ใช่แหละ นี่นะครับบนสะพานแห่งนี้
โอ้โหดาบลอยอีกแล้วอะ
กด E ค้างนี่กด E ค้าง
นี
หันมาหัน่มา โจมตีโจมตี
อ๋อมันมีดูดต่อหรือเปล่าวะถ้าตีธรรมดาต่อ
ไอ้ยา
เห็นว่ามันจะมีเหมือนดูดดูดอะปัดลอง อ๋อมันยังดูดค้างอยู่ไม่ได้ดูด่ตามดาบที่ฟัน
ใช ใช่ ตัวเนี่ยเดี๋ยวจะไปลองเล่นให้ดูใน live stream วันอื่นแล้วกันแต่วันนี้ต้องบอกเลยว่า ก็ธรรมดาครับ ไม่เคยผิดพลาดถึงจะหลุด rate แต่ก็มาภายในแบบกี่โลนะเมื่อกี้ 20-30 โล โอ้โหบอกเลยมาครบตัวอาวุธ
ก็ดูดิว่าเหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ยเพชรอะ
เหลือเท่าไหร่นะ เหลือ40โอ้โหใช้ไปแค่เท่าไหร่
แสดงว่า20มา
20 มาโอ้โหนี่ยังแลกได้อีก5โลเนี่ยไว้ก่อนไว้ก่อน
20
อันเนี้ยถือว่าสวย
ขิงอย่างนี้มันน่าตีจังเลยวะ
ไอ้ยา โดดโชว์เขาไปทีไอ้ยา
อืม
<coughs> สวย
ลีลานี่แพรวพราว
สวยสวย <laughs> ใช้ได้นะคลิปนี้ก็ถือว่าบอกเลยว่าไม่เกลือแล้วกันถึงจะได้ชี้มาแต่ถ้าหลุดมา20โลถือว่าไม่เกลืออาวุธก็มาเร็ว แหมต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆด้วยนะที่มาเป็นกองแช่งให้ในวันนี้แต่เหมือนจะผิดหวัง <laughs>
เฮ้ยใครเขาแช่งเขาหวังดีกับนายทุกคนแหละ
อ๋อขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะลาเพื่อนๆไปด้วยถ้าอีค้างโชว์ไปกลางอากาศ ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ตามดูจนถึงตอนนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เพจ MellowMae ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ